น้องดาวจับโปรยทานแล้วนะคะ โอเค โอ้ เออ
ใบแดงแดงใบม่วง ไอ้ดอกไม้โอ้ยเป็นงามเนาะพญาสร้างสารเลย
เอ๊ะ หาอย่างกินลูกว่ามีน่ากินดอก ให้คุณยายนั่งรอหมูดาวตะมุติมิเลยดูดูค่ะ โอ้ย เอาน้ำผู้เฒ่ากันลูกเอาน้ำผู้เฒ่าก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นอุตส่าห์นั่งรอน่ะแม่เออ เออเก่งเก่งเก่ง ทั้งของกินทั้งแบงค์ไอ้พริกเขียวนะคะเยอะมากเลย อุ้ยเสียงกินอ้อย ไปลุดลุดลุด ครับมือ เอานางลงให้สร้างข้อหัวให้ว่าซ่าน <laughs> น้องฝนเอารางวัลอย่างเดียว น้องฝนถ่ายเอารางวัลอย่างเดียวเลย ดูนะคะด้านหลังนะคะโอ้โหคนเยอะมากนะ เอฟ ซี คนเยอะมาก คนเยอะมาก แม่แมวบอกว่าแม่แมวหมดห่วงแล้วเพราะว่าไม่มีใครลุมพี่ๆแล้วตอนนี้ห่วงน้องดาว <laughs> งานนี้ต้องขอขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่แมวนะคะที่ให้โอกาสน้องดาวได้มาร่วมงานกับพี่ๆนะคะได้มาร่วมงานกับพี่หน่องนะคะพายโจ้แล้วก็พายแก้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แถมยังตัดชุดหล่อๆให้น้องดาวนะคะมางานนี้โดยเฉพาะด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาดาวขายโป้งให้เอา เออ น้องดาวขายลูกโป่งให้เพิ่นแล้วบาทนี่ โอ้ยทำทำอาชีพใหม่แล้ว โอ้ โป่งเด้อโป่งบาทนี่ โอ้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 พ่อใหญ่นั่นโอ้โอ้ โอ้หาเรื่องเจ้าหาเรื่องร้อยองลองหาเรื่อง
ไอ้โจมันหยาลูกโป่ง
เออพี่โอ้ พ่อใหญ่เลิน พ่อใหญ่เลิน พ่อใหญ่เลินพ่อใหญ่โจย่านลูกโป่งอย่ามาไกล <laughs> น้องดาวเราเป็นของเล่นเลยเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เดินข้างๆน้องดาวนั่นก็ได้ค่ะ มีกองเงาคืออยู่ไก่แต่มีซีรีบัดนึง เออลอยเถอะนะตะเลินจะหมดตัว ตอนนี้ขบวนเราจะใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ ขบวนเราจะถึงวัดแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงวัดแล้วนะคะส่วนน้องดาว ยังมาไม่ถึงนะคะ
ครับขณะนี้ขบวนช้างนะครับ
ถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยควานช้างนะครับกไป ตั้งขบวนช้าง หาหาคนนี้เด้อ
พี่ๆมาถึงวัดแล้วนะคะส่วนน้องดาวของเรานะคะกำลังกำลังเดินเข้าประตูวัดนะคะ เย้ โอ้น้องดาวบอกผมถึงวัดแล้วน้องดาวบอก
มาแล้วครับ
ผมถึงวัดแล้วเย้ผมถึงวัดแล้วเย้
กำลังวาดลวดลายมาตลอดทางเลยนะครับสนุกสนานที่ห้า
ค่ะ
แสนรู้แสนน่ารักเหลือเกิน้
เย นี่เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วตัวเล็กตัวน้อยของเรา
กราบขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกัน นะครับ กราบขอบคุณ เจ้าหน้าที่อปพล ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ ในการสัญจรในการเดินทางในการแห่ขบวนสัญญบัตรพัดยศ พระครูพิสิทธิ์จันทสอนนะครับ
น้องดาวจะโปรยทานแล้วนะคะ โอเค โอ้ เออ
โอ้ ง ใบแดงแดงใบม่วง คุณน่ะ เออ เห็นว่าเพิ่นเอาขึ้นให้บาทนี่ เออพี่น้องเอาให้เพิ่นเพิ่นเอาขึ้นให้นะครับ
หมดแล้วนะคะ มวนกรุ๊บค่ะ หมดแล้วนะ ฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบแล้วค่ะฝุ่นตลบแล้ว
เป็นผู้ให้ดีกว่าผู้รับนะครับ เอ่อนายควานสร้างพี่น้องป้อนปัจจัยขึ้นไปให้เพิ่น บานี้เพิ่นเอาขึ้นให้พี่น้องคือเก่า นะครับก็จะไหลไปไหลมาอยู่จังสี่ละครับ
นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ
ลุ้นกันว่าน้องดาวไปทำอะไร เรามาลุ้นกันว่าน้องดาวไปทำอะไร
เออท่านพระครูออกมาทีเด้อ เออ เออ
เราลุ้นกันว่าน้องดาวจะไปทำอะไร
ดาวมงคลพันที เอ่อถวายดอกไม้โอ้ยจะเป็นงามเนาะพญาสร้างสารเลย อืม เออ อืม นี่คือดาวมงคลแสนรู้ กำลังก้มกราบพระครูพิสิทธิ์จันทสอนด้วยความเคารพ
นี่นะคะ
นะครับ
โอ
เอออายุมันข้วัญยืน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้มีอยู่มีกินมีท่านอย่าให้อดอย่าให้อยาก เออ ท่านเงินท่านทองให้เป็นเศรษฐี
โอเค
นะครับ เออ เอาได้ความสร้างกะ มีความสุขความเจริญให้มี งานเข้ามาตลอดเด้อนายความสร้างเขากระไรนะครับ นี่แหละครับ คนไปล่ามาวาย อ่าถือคือถือข้อง
ไปแล้วนะคะ น้องดาวไปแล้ว น้องดาวจะมากราบลาตายายกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว น้องดาวจะไปกราบไหว้ตายายแล้วนะคะ จะบอกลาแล้วนะคะน้องดาวจะกลับบ้านแล้วจะกลับไปหาแม่แป้งหาน้องจันเจ้า นะคะพี่เดือนแล้วนะคะ แจบลงที่ละลูก เออห่วงชุดบ่ลูกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เออมีคนจับให้อยู่เออ ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดตลอดปลอดภัยเด้ อ ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางขอบคุณหลายๆให้ลูกหลานพึ่งพาอาศัย